าะ
พี่น้องสะพาน
จ้า นี่ก็สิเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนเนาะจ้ะเนาะ ข้างล่างก็สิเป็นแสงไฟ ถนนหนทางก็สวยงามคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ข้างบนก็สิมี เพิ่นก็ประดับด้วยไฟเนาะจ้ะเนาะ สีสันสวยงามเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็เป็นบริเวณข้างล่างเนาะจ้ะเนาะ ก็มีโทรทัศน์ใหญ่ให้เบิ่งคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ โทรทัศน์เพิ่นนี่อยู่มุมใดก็มีก็เห็นเนาะจ้ะเนาะ ปะ เฮาก็สิย่างขึ้นไปข้างบนกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ป๊าด พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่ MPK เนาะ ห้าง MPK เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่ก็ไฟแสงสีเพิ่นน่ะ เพิ่นติดสวยงามขนาดเนาะจ้ะเนาะ จ้า เบิ่งแหน่กว่า เพิ่นติดไฟน่ะงามขนาดเนาะจ้ะเนาะ ว้าว รถไฟก็แล่นข้างบนเนาะจ้า เบิ่งแหน่ก็สวยงาม เจริญรุ่งเรืองขนาดเนาะจ้ะเนาะ เมืองศรีวิไลเนาะจ้ะเนาะ กลางคืนเป็นกลางเว็นเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่กว่า แสงไฟเพิ่นน่ะรุ่งเรืองขนาดเนาะจ้ะเนาะ พุ้นน่ะ ป๊าด สะออนคักสะออนแน่เนาะจ้ะเนาะ ป๊าด เบิ่งแหน่กว่า สวยงามขนาดเนาะจ้ะเนาะ แสงฟืนแสงไฟเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ หรูหราอลังการขนาดเนาะจ้า ขนาดว่าตอนกลางคืนเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่กว่า ไฟเพิ่นน่ะรุ่งเรืองศรีวิไลขนาดเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่ โอ้ย เบิ่งซอยข่อยแหน่เนาะจ้ะเนาะ จั่งมางามแท้เด้ งามคักเนาะจ้ะเนาะ นี่เฮาก็อยู่ MPK เนาะจ้ะเนาะ คนก็หลายหลายเนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ สวยงามขนาดเนาะจ้า เบิ่งแหน่ไฟแสงสีเพิ่นน่ะ กลางคืนส่ำกลางเว็นเนาะจ้ะเนาะ รุ่งเรืองศรีวิไลขนาดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือเมืองกรุงเทพฯเนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่กว่า สวยงามเลิศหรูอลังการขนาดเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่กว่าแสงฟืนแสงไฟเพิ่นน่ะ รถกะแล่นไล่ซ้ายอีกเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็เป็นระเบียบวินัยคือเก่าเนาะจ้า สาวลาวนี่เลย เบิ่งแหน่ไฟแสงสีเพิ่นน่ะ ไฟแสงสีเพิ่นงามขนาดเนาะจ้ะเนาะ มีโทรทัศน์จอบักใหญ่คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่กว่า งามคักเนาะจ้ะเนาะ ย่านนี้กลางคืนก็คือสวยงามขนาดเนาะจ้ะเนาะ คนเพิ่นกะขึ้นมาชมวิวหลายเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายฮอยเนาะจ้ะเนาะ หลายคักขนาดเนาะจ้ะเนาะ นี่เพิ่นก็สิมีรูปอีหยังอันนี้บ่ฮู้ แต่ว่าสวยงามขนาดเนาะจ้ะเนาะ งามคักนะ เบิ่งแหน่ คนก็หลายเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ ขึ้นมาชมวิวเนาะจ้า บอกได้เลยคำเดียวว่าอลังการแฮงแท้ๆเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแหน่กว่า สวยงามขนาดเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแหน่ มุมนี้คนขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายรอยหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ก็สวยงามขนาดได้จ้ะ เป็นย่านหนึ่งที่เจริญแฮงเนาะจ้ะเนาะ มีแต่ไฟแสงสีเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแหน่กว่า คืออย่างยามกลางคืนเพิ่นนี่งามคักขนาดเนาะเวลาเพิ่นเปิดไฟนี่แฮงงามเนาะจ้ะเนาะนี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะจ้ะ เพิ่นก็ประดับประดาด้วยไฟแสงสีสีสันสวยงามเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแหน่กว่าป๊า คักแน่อีหลีเนาะจ้ะเนาะ เจริญคักเจริญแน่เนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นกลางเว็นบ่หรือว่ากลางคืนเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแหน่กว่าสวยงามแตกต่างกันเนาะจ้า ประเทศไทยเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละเมืองเจริญเนาะจ้ะเนาะ ตามขอบ ขนาดถนนเพิ่นวางทางคนย่างนี่ยังเป็นแบบวงมนจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ ใส่สีม่วงงามงามจ้ะแบบว่าเป็นไฟแสงสีงามขนาดเนาะจ้ะเนาะ บอกได้เลยว่าหรูหราอีหลีเนาะจ้ะเนาะ เลิศหรูอลังการเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่กว่าป๊า สาวลาวตื่นไฟแสงสีในกรุงเทพเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแหน่กว่า เพิ่นแม่นหลายไฟเพิ่นหลายแสงหลายสีแท้ๆเบิ่งแหน่กว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยท่านผู้ชมทั้งหลายเอ้ยเบิ่งแหน่กว่า จังมางามแท้เนาะยามกลางคืนเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ รุ่งเรืองขนาด บอกว่ามุมนี้งามขนาดเนาะจ้ะเนาะคือจุด เป็นจุดชมวิวที่สวยขนาดเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่กว่าป๊าเห็นแล้วก็ยังตะลึงเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดเก่งนะพ่อพี่น้องแนวไฟเพิ่นน่ะแสงสีสลับ เป็นตัวหนังสือเบิ่งแหน่กว่าเฮ็ดเก่งขนาดเนาะจ้ะเนาะโอ้ยงามคักงามแน่เนาะจ้าเบิ่งแหน่ คนหลายขนาดเนาะจ้ะเนาะกลางคืนลมเย็นๆแบบว่าคนเพิ่นขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายรอยชมวิวเนาะจ้ะเนาะชมไฟแสงสีเมืองศรีวิไลในกรุงเทพเนาะจ้ะเนาะแบบว่าสวยงามเด้อจ้ะเด้อเบิ่งแหน่กว่า เบิ่งแหน่เสียงมางามคักแท้มุมนี้แฮ่งงามพ่อแม่พี่น้อง คืออย่างข้างบนก็เป็นไฟแสงสีเนาะข้างล่างก็เป็นไฟรถ <laughs> ก็งามคนละแบบเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแหน่กว่า อันนี้คืออันกลางคืนเนาะจ้ะเนาะ ຈະเลิญแฮงย่านนี้เนาะจ้ะเนาะ คือห้าง ได้ยินแต่เพิ่นเอิ้นว่าห้าง MPK เนาะ สาวลาวก็บ่ฮู้จักเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าย่านหยังเนาะจ้ะเนาะ ได้ยินแต่เพิ่นว่าอันบางบัวคองบ่ แถวนั้นแถวนี้เนาะจ้ะเนาะ ห้างบางบัวคองเพิ่นว่า
ปทุมวัน
ฮะ แต่ว่าเพิ่นสิมีป้ายบอกเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าปทุมวันเนาะจ้ะเนาะ จักสิแม่นหรือบ่เนาะจ้ะเนาะ อาจสิแม่น
แยก
แยกปทุมวันบ่จ้ะ ใจกลางกรุงเลยเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่กว่า สาวลาวก็บ่ค่อยฮู้เส้นทางปานใดเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทั้งหลายไว้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ คันแนวว่าไผฮู้ก็เข้ามาบอกมากล่าวสาวลาวได้เด้อจ้ะเด้อ ว่ามันเป็นย่านหยังเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าสวยงามอีหลีจ้ะ เบิ่งแหน่กว่าตึกเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็เฮ็ดไฟแบบงามขนาดจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่ ท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งแหน่ งามคักงามแน่จ้า ย่านนี้คือสุดๆ ของไฟแสงสีเลยเนาะจ้ะเนาะ ยามกลางคืนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่กว่า เจริญคักเจริญแน่เนาะ ป๊าดโต ຮຸ່ງເຮືອງສີວິໄລຂະໜາດเนาะจ้ะเนาะ คนก็หลายคักหลายแน่เนาะจ้า เบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้อง ไฟแสงสีนักท่องเที่ยวก็หลายหลายเด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้องเด้ ต่างชาติต่างแขก พากันขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายฮอยเนาะจ้ะเนาะ ข้างบนเนี่ยก็สิเป็นอันทางรถไฟแล่นเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สองชั้นเลยจ้ะเด้อ เบิ่งแหน่ ตึกเพิ่นก็มีไฟอีกเนาะจ้ะเนาะ บอกได้เลยว่าสวยงามหรูหราอลังการเนาะจ้า สาวลาวบ่เคยเข้ามาในกรุงเทพตอนกลางคืนจักเทื่อนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาอยู่ไกล ผู้สาวลาวอยู่ในปทุมพุ้นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เฮาเข้ามาแถวในกรุงเทพพุ้น ป้า นี่ก็ค่ำแล้ว บ่ทันได้เดินทางกลับเลยเนาะจ้ะเนาะ จักสิเป็นจั่งใดเลยเนาะ เวลากลับเฮานี่จักรถสิเบิดปาบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็งามขนาดจ้ะ มุมนี้แบบสุดๆ เลยของประเทศไทยเนาะจ้ะเนาะ หรูหราขนาดเนาะจ้ะเนาะ เจริญคักเจริญแน่ ไฟแสงสีพุ้น โต อยากให้บ้านสาวลาวมีแบบนี้เด้ เป็นเมืองที่บ่หลับใหลอีหลีเนาะจ้ะเนาะ ประเทศไทยเนาะจ้า เบิ่งแหน่กว่า เบิ่งซอยข้อยแหน่เนาะจ้ะเนาะ ງາມຄັກງາມແນ່ໄດ໋ນີ້ນະ. ບໍ່ໄດ້ຍ້ອງເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ພາບເລົ່າເບິ່ງແດ່ວ່າ ເວົ້າໄປຄົນກໍຄືຊິບໍ່ເຊື່ອເນາະ. ກໍເບິ່ງບັນຍາກາດນຳກັນນີ້ແຫຼະຈ້າ ເບິ່ງພາບເບິ່ງບັນຍາກາດໄປນຳກັນ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນຂ້ອຍຍ້ອງ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນວ່າຂ້ອຍເວົ້າເອົາເດີນີ້ເດີ. ເບິ່ງແດ່ ບໍ່ງາມຄັກງາມແນ່ ຈະເລີນຄັກຈະເລີນແນ່ ຫຼູຫຼາຄັກຫຼູຫຼາແນ່ເນາະ ວ່າຊັ້ນຊະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢືນເມື່ອຍເພິ່ນກໍມີຕັ່ງໃຫ້ນັ່ງເນາະຈ້າເນາະ. ເບິ່ງແດ່ ຕັ່ງເພິ່ນນະ ລວດລາຍສວຍງາມຂະໜາດເນາະຈ້າເນາະ. ໄຟຫຍັງເພິ່ນບໍ່ມີດອກເຫັດບໍ? ເບິ່ງຄືຊົງດອກເຫັດເນາະຈ້າເນາະ ຫຼາຍດອກແທ້ເນາະຈ້າເນາະ. ຄືຢ່າງເພິ່ນກໍຕິດໄຟສວຍງາມເນາະຈ້າເນາະ. ຄືຢ່າງຈານອັນນີ້ເພິ່ນນີ້ນະ ທີ່ວ່າສາວລາວຄືດອກເຫັດນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສາວລາວວ່າຄືດອກເຫັດ ເພິ່ນກໍມີລວດລາຍເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລວດລາຍສວຍງາມເນາະຈ້າເນາະ. ແຕ່ລະອັນນີ້ເພິ່ນເນາະ ຄືຢ່າງອັນດອກນີ້ກໍຊິລາຍອີ່ຫຍັງອັນນີ້ເນາະ ສາວລາວກໍບໍ່ຮູ້ເນາະຈ້າເນາະ ກໍງາມຢູ່ຈ້ະ. ມາທາງນີ້ກໍຊິເປັນລວດລາຍອີກແບບເນາະຈ້າເນາະ ແຕກຕ່າງກັນອອກໄປເນາະຈ້າເນາະ ແບບເພິ່ນເຮັດລາຍແຕ່ລະລາຍເນາະຈ້າເນາະ ແບບສວຍງາມເນາະຈ້າ. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າສວຍງາມເລີດຫຼູຂະໜາດຍາມກາງຄືນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືຫ້າງ MBK ບໍ ຫຼືວ່າບາງບູທອງເນາະຈ້າເນາະ ຫ້າງບາງບູທອງເນາະຈ້າ. ນີ້ເນາະຈ້າເນາະ ສວຍງາມ ຄົນມາຍ່າງຕອນກາງຄືນຫຼາຍຫຼາຍເນາະຈ້າເນາະ. ຄັນຢາກຊິມາ ສາວລາວແນະນຳໃຫ້ມາຕອນຄ່ຳໆເດີຈ້າເດີ ເພາະວ່າຕອນກາງເວັນມັນແດດເນາະ ມັນຮ້ອນເນາະຈ້າ. ມຸມນີ້ກໍຊິເປັນນ້ອງກະຕ່າຍ ແມ່ນບໍ່ ນ້ອງກະຕ່າຍ ພີ່ກະຕ່າຍກັບນ້ອງກະຕ່າຍເນາະຈ້າເນາະ. ເບິ່ງແດ່ກວ່າສວຍງາມເນາະຈ້າເນາະ. ເພິ່ນກໍຊິມີຕົ້ນຄຣິສມາສເນາະຈ້າເນາະ ເພາະວ່າໃກ້ປີໃໝ່ແລ້ວເນາະຈ້າ. ສວຍງາມຂະໜາດເນາະຈ້າເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງແດ່ກໍເພິ່ນເຮັດໄຟແສງສີແຫຼະເນາະຈ້າເນາະ ງາມຄັກງາມແນ່ເນາະຈ້າ. ຕົບແຕ່ງໄຟປະດັບປະດາເພິ່ນເນາະຈ້າເນາະ. ບອກເລີຍວ່າສວຍງາມເລີດຫຼູອະລັງການເນາະຈ້າເນາະ ໄຟແສງສີ. ຄົນກໍມາຍ່າງຫຼິ້ນຫຼາຍໆເນາະຈ້າເນາະ. ໂອ້ ມີລິບອີກຈ້າ ຫ້າງ ສຸດ ຈັ່ງໃດເນາະຈ້າ ນີ້ສາວລາວກໍມາພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາຊົມໄຟແສງສີຍາມກາງຄືນຂອງເມືອງກຸງເທບເນາະຈ້າເນາະ ວ່າສວຍງາມສ່ຳໃດເນາະຈ້າເນາະ. ແບບວ່າ งามขนาดเนาะจ้ะเนาะ ย่านเนาะ แบบเป็นย่านหนึ่งที่เจริญ แล้วก็วัยรุ่นเพิ่นมาย่างหลาย แล้วก็คนเพิ่นขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายฮอยหลายหลายเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ คันแนวว่ามักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวลาวสาวสะหวันแหน่เด้อจ้ะเด้อ และอีกอย่าง อย่าข้ามโฆษณาสาวลาวเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งโฆษณาให้สาวลาวแหน่เด้อจ้า เพื่อให้สาวลาวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปสาวลาวสาวสะหวันเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ